สวัสดีครับอิ๋ว Channel สวัสดีรอบค่ำครับพี่น้อง ตอนนี้ 5 โมงน้อยๆ แล้ว มื้อนี้ทำงานเป็นมื้อแรกนะครับ เปิดร้าน ร้านทำเบาะมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับ กับแฟนสองคน มื้อนี้เปลี่ยนหนังกับพอได้อยู่ 10 กว่าผืนละ ส่วนมากก็มีลูกค้ามาเปลี่ยนหนัง มีปาดเบาะอยู่ประมาณใบหนึ่ง นอกนั้นก็เปลี่ยนหนังหมดเลย ก็มีลูกค้าเพิ่นมาเปลี่ยนหนังเนาะ เพิ่นก็เว้าเรื่องรถติด การเดินทางมานั่นล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาตั้งแต่วันที่ 2 รถติดคักเพิ่นว่า บัดนี้ติดหลายจนบางคันเสีย เหยียบคลัตช์หลาย สงสัยลูกยางนั่นแหละ ลูกยางคลัตช์นั่นแหละ ผมก็เคยเป็นครับ ผมไปช่วงสงกรานต์หว่าง 3-4 ปีที่แล้ว ผมไปพร้อมหมู่พร้อมพวกกันแหละ บัดนี้รถมันติดหลายเนาะ ช่วงสิขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 น่ะ ผมเสียอยู่นั่นแหละ ตะกี้เขากำลังสร้างมอเตอร์เวย์อยู่ ลูกยางคลัตช์มันเสีย ผมก็ได้ลากไปซ่อมมันแถวๆ ไอ้ก่อนสิขึ้นสะพาน หม่อง M6 ล่ะ ขึ้น M6 เลยนั่นล่ะ คลัตช์บ่น่าเสียดอก ลูกยาง ส่วนมากลูกยางที่เสียครับ รถเก่าๆ ที่มีอายุแหน่จักหน่อย รถใช้แล้ว ใช้เกิน 5-6 ปี หรือว่ารถที่ผ่อนแล้ว ประมาณนี้ล่ะ อะไรบางอย่างมันก็สิเริ่มเสียแล้ว รถผมก็เป็นคือกันตอนนั้น เป็นแบบนี้ล่ะ ลูกยางเสีย เมื่อวานผมมานี่ก็ติดเป็นหม่องๆ ติดแถวซีดาน่ะหลายอยู่ เพราะมันมีไฟแดงใหญ่อยู่หม่องนั้น แล้วก็หลังจากนั้นขึ้น M6 ก็บ่ติด นี่มาติดอยู่สระบุรี กับโรงปูนน่ะ หม่องนั้นล่ะ แถวอยุธยาก็บ่ค่อยติด บางบัวทองก็บ่ติดเลย ยิงยาวมาเลยครับ บางหม่องก็ติดหม่องละ 30-40 นาที แบบขยับไปขยับไปน้อยๆ สินะ เฮ็ดให้เฮาบ่ต้องเหยียบคลัตช์หลาย เพราะว่ามันไหลไปเรื่อยๆ ถ้าแบบแล่นไปแล้วก็จอด แล่นไปแล้วก็จอดจั่งซี้ โอ้ย เหยียบคลัตช์จนวินละ ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นไปตลาดครับ ไปซื้อแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เก็บขยะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พอดีก็เลย พอได้ บรรยากาศข้างนอก ยังหนาวอยู่พี่น้อง ยังหนาวอยู่ แต่ว่าสู้บ้านเฮาบ่ได้บ้านเฮา เดิกๆนี่โอ้ย เย็นจ่อยๆอยู่ แม่บ้านผมจนอันดังเลาอั้นหมด เลาเป็นหวัด ก่อนสิไปนี่ก็เป็นเด้ เป็นแล้วเซา คิดว่าเซาแล้ว ไปฮอดพุ้นเป็นต่ออีก โอ้ย หนาวคักหนาวเนี่ย ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นกลับมาแล้ว เฮ็ดหยังกิน ทำอะไรกิน อิ๋ว Channel นึ่ง
คือ
โอ้
นึ่งเห็ดซื่อ
นึ่งเห็ด ข้างใต้เป็นกุ้งครับ กุ้ง
ยังกุ้ง
กุ้งหยัง
กุ้งยังไม่ได้นึ่ง เดี๋ยวกุ้งนึ่งต่างหาก
กุ้งก้ามกราม นึ่งเห็ดก่อนจั่งใส่กุ้งทีหลัง
ไม่
อ้าว โอ้ กุ้งอยู่นี่ครับ กุ้งอยู่นี่ อันนี้เฮ็ดจั่งใดซั่น
นึ่งต่างหาก
นึ่งต่างหาก
ก็ใส่กันมันคาว
โอ้ นึ่งเห็ดก่อนครับ แล้วเราก็นึ่งกุ้งทีหลัง แล้วแล้วครับ พี่น้อง หนึ่งเห็ด กับหนึ่งกุ้งตำแจ่ว ง่ายๆครับ อาหารมื้อนี้ มาพี่น้องกินข้าว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดบ้านก่อนครับ ตอนนี้ก็ปิด ร้านเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ปิดประตู เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องอิ๋ว Channel สวัสดีครับ